ล้าขัทอสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางหานอยมัดรวมของแม่น้ำปัน่นวันที่30กันยายน2 5 6 6แนวทางหานอยวันนี้วิ่งรูด4กับ6ฟันหเจาะ3 4 4 6หและ3 6ชุด3ตัว สามสี่หกตัวการศูนหกและแปดศูนชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยแม่น้ำบัตรบารมีเทวดาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังปงถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระคังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ